ตั้งแต่ที่เราเจอกันใช่ปะเราก็รู้จักกันอะเออใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอ เออพอรู้จักพอได้ <coughs> คุยกันใน Facebook มากขึ้นก็ได้คุยกันใน เอ็ม เออแบบ ก็ดีใจอะที่ได้เจอพี่ต่อก็ จะบอกว่า แรกๆที่เจอกันเนี้ยที่คุยกันอะมันก็รู้สึกว่า เออผู้ชายคนนี้ก็ตลกดีเนาะแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยรั่วๆกวนๆหน้าหน้าก็ กวนๆหน่อยอะ ก็รู้สึกว่าชอบ อืมแล้วพอได้นัดเจอกัน มันก็ได้เจอกันครั้งแรกจำได้ใช่ไหมว่าวันไหน วันที่ยี่สิบสี่ เอ่อยี่สิบสี่กรกฎาคมปีที่แล้ว ก็พอได้เจอกันครั้งแรกก็เริ่มรู้สึกว่า อืมน่ารักอ่ะชอบอ่ะเออแบบ ดูแบบเขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะดูแบบพี่ต่อแบบว่าเป็นคนที่น่ารักดูแบบสามารถดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ประทับใจในวันแรก อืม พอเราได้รู้จักกัน ได้เรียนรู้กันได้ศึกษากัน มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วอ่ะเออมันก็ทำให้รู้ว่าพี่ต่อเนี่ย เป็นห่วงเป็นห่วงเขาเนี่ยมากแค่ไหนแล้วแบบรักรักเขามากแค่ไหน อืม จนบางทีเราอาจจะละเลยความรู้สึกของพี่ต่อไปอ่ะ เออแบบยังไม่ค่อยมั่นใจว่าเออพี่ต่อเนี่ยจะแบบ จะรู้สึกชอบหรือว่าแบบจะแค่เล่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ แต่พอได้คุยได้ ได้แบบ ได้ใช้ชีวิตร่วมกันแบบว่าได้ไปไหนไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เริ่ม ตัวเราอ่ะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออผู้ชายคนเนี้ย ดีเนาะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบเป็นบ่อเกิดแห่ง ความรู้สึกที่ว่า เราก็เริ่มแบบ ชอบเขารักเขาเออแบบ ก็เลย กลายเป็นสิ่งที่เรียกที่เรียกว่ารักที่อยู่ในใจเรา ก็อยากจะบอกว่าเมย์รักพี่ต่อนะ จนถึงณปัจจุบันนี้เราก็รู้จักกันมาเจ็ดเดือนแล้วอ่ะ ก็ผ่าน ผ่านเรื่อง ต่างๆมามากมายไม่ว่าจะแบบเรื่องที่ทำให้พี่ต่อแบบเสียความรู้สึกทุกๆเรื่อง ที่แบบทำให้เสียใจทำให้พี่ต่อ แบบ ไม่มั่นใจในตัวตัวเขา ก็ อยากจะบอกว่าเรื่องทุกเรื่องที่ผ่านมา อยากให้พี่ต่อ ไม่ต้องไปแบบไปจำมันไม่ต้องไปจดจำในสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ เออเพราะว่ายังไงอ่ะตอนเนี้ยพี่ต่อก็เป็นคนที่เมย์รักแล้วก็อยากจะบอกว่า เมย์ก็ มีความสุขที่ได้ไปเที่ยวด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้รู้จักกัน มันก็ มันก็แปลกดีอะที่แบบ อยู่ดีๆคนสองคนจะมาเจอกันโดยที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย แบบ แล้วแบบเป็นพี่ต่อคนแรกที่ เมย์แบบรู้สึกว่าเมย์รักพี่ต่อมาก มากจนที่แบบ ไม่เคยรักใครมาก่อนอะ ก็เลยอยากจะบอกพี่ต่อว่า อยากให้พี่ต่อมั่นใจแล้วก็เข้าใจในตัวเมย์มากขึ้น ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ที่จะเกิดหรือว่า จะผ่านเข้ามาทำให้ชีวิตเราสองคน ต้องทะเลาะกัน ก็ อยากให้พี่ต่อเชื่อใจเมย์นะ แล้วเมย์ก็จะรักพี่ต่อตลอดไป
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องร้างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอแท้ให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึงบอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มีให้มันราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ ใจ ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่ เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก